มี ที่สำคัญเป็นเนื้องอสองหน้าด้วยนะคะ พันห้าพี่บอยค่ะ เขาจบกันอยู่สามพันห้าพี่เอกต้องสองพันแล้วค่ะพี่เอก รายการที่เก้าสองพันมาแล้วเห็นไหม เขาเล่นกันไม่ต่ำกว่าสามพันห้านะคะเนื้องอสองหน้า พี่บอยสู้เขาสองพันสอง สองพันสองพี่บอย เนื้องอสองหน้า สามสี่ศูนย์ค่ะ เนื้องอสองหน้าเขาจบกันไม่ต่ำกว่าสามพันห้า ถึงสี่พันด้วยนะคะพี่เนื้องอค่ะรายการนี้ต่องอชัดเจนนะคะ เนื้องอพิมพ์สองหน้า รายการที่เก้า นำที่สองพันสองเท่านั้นค่ะพี่ นำที่สองพันห้าเท่านั้นค่ะพี่ สวัสดีพี่ตั้มค่ะ ขอบคุณพี่ตั้มค่ะนำที่สองพันห้าค่ะพี่พี่บอยสู้เขา รายการนี้ โห บางช่องจบทะลุหกพันเลยนะ ไอมาเมทีไรหวานตลอดเลย นำที่สองพันห้าเท่านั้นค่ะเนื้องอสองหน้า สองพันหกหนึ่งบิดก่อนหนึ่งปาดนะคะนับสามนับสองนับหนึ่งค่ะ นับสามนับสองนับหนึ่งค่ะ นับสามนับสองนับหนึ่งค่ะ โอ้โห สองพันเจ็ดให้น้องหน่อยได้ไหมคะ สองพันเจ็ดให้น้องหน่อยได้ไหมเดี๋ยวขิงให้เลยโค้งสุดท้ายไปกันเลย ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นนะคะ ปิดตาพังพะกาฬของดีแดนใต้ทั้งนั้นเลย นะคะ เนื้องอสองหน้าเล่นหากันไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย ขอพี่ๆที่มีบิดแรกนำนะคะ พี่บอย สองพันเจ็ดร้อย ต้องมาแล้ว สองพันเจ็ดร้อย ต้องมาแล้วมาถึงเมทีไรหวานตลอดเลยอ่ะเนื้องออ่ะ มาถึงเมทีไรหวานตลอดเลยอ่ะ ขิงค่ะ รอกินตับหนูอีกแล้ว พี่ๆไปดูช่องใหญ่ๆที่แบบเหมือนแบบที่ทำราคาดีๆได้นะโอ้โหแต่ละรายการเนื้องอเขาไม่ต่ำกว่า สามพันนะ ไม่ว่าจะเนื้องออะไรก็ช่าง ตอนนี้นำที่ สองพันหกร้อย เท่านั้นนะคะ อ่ะไม่เป็นไร ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้รายการนี้ดีเลยห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์จบการประมงค่ะ ไปค่ะ รายการนี้สัญญาณใจขึ้นที่ใครยินดีด้วยเนื้องอพิมพ์สองหน้ารายการนี้จบการประมงจ้า บาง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 เบาๆและเบาๆและบางๆจบให้จริงๆค่ะ โอ้โห สองพันหกร้อย พี เอส เค เบามากๆยินดีด้วยนะคะขอบคุณนะคะ อ่ะรอบนี้ว่างสองค่ะชนวนบอยยังไม่มานะคะ สี่ เค ยังไม่มา พี เอส เค Capture ได้เลยจ้ะ เหนื่อยจังเลยช่วงนี้ <laughs>